ครับสวัสดีนะทุกท่านของผมก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าน้ำนะฮะน้ำเหนือไหลหลากเนาะก็เป็นโอกาสที่ดีนะฮะ ก็นานะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะนานะทุกท่านอย่าเพิ่งเบื่อว่ามันมีโอกาสไม่มากมีโอกาสไม่บ่อยฮะปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่งหรืออาจจะ2ปีจะมีสักครั้งฮะที่ ประตูน้ำในเขตอำเภอบางไทรเนี่ยจะทำการเปิดเกือบทุกบานฮะ 95% 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แน่ๆนะมันก็เลยเป็นโอกาสที่ทำให้ผม มีโอกาส ค่อนข้างง่ายในการ ตามหาปลากระสูบนะฮะวันนี้ชุดอุปกรณ์ก็จะเป็นในส่วนของ เป็นชุด fly fishing นะฮะก็ UL ก็ตกไปแล้วเนาะก็ยังคันไม้คันมือแล้วก็ บางหมายบางจุดบางที่ก็ยังคาใจอยู่ฮะก็เลยเอา fly fishing มาย้ำมาซ้ำมาขุดต่อ มาหากันต่อนะฮะก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ
โอ้ยเข้าตอ ออกมา ออกแล้วโอ้ย เย้ มีตัวนะยังมีตัวอยู่ฮะ fly fishing ฮะขาวหัวแดงตัวนี้ โอ้ย เรียบร้อยโอ้ขาวหัวแดงตัวนี้ เป็น streamer นะฮะ สตรีมเมอร์ขาวหัวแดงฮะ เน้นเป้าใหญ่ฮะตัวนี้ผมจะทำอ้วนๆทำใหญ่ๆหน่อยทำหัวโตๆเนาะ ตัวแรกได้สีด้วยตัวแรกได้ด้วยสตรีมเมอร์สีเขียวนะครับ แต่มุมกล้องมันถ่ายไกลหน่อยผมก็เลยย้าย มันมีปลาเล็กโฉบแล้วมันหลอนนะมันก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรกินเนี่ยฮะ สตรีมเมอร์ แต่จะเป็นขาวหัวแดงครับผม มันจะหยิกๆหน่อยนะแต่จริงๆมันก็ตรงกันแหละ เย้ fly fishing ครับผม ครับก็สุดความสามารถนะครับกับ <laughs> 2 แต้มนะฮะสำหรับงาน fly นะก็ถือว่า พยายามสุดความสามารถแล้วก็น้ำมันเริ่มลงแรงลงเร็วนะฮะมันก็ทำให้เราหาตัวปลายากนะก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย ว่าผมใช้สายอะไรยังไงนะสายที่ผมใช้เป็นสายเบอร์9นะฮะค่อนข้างใหญ่นะกับคัน weight ประมาณเบอร์ 3-4 เองนะ ก็ประมาณเบอร์ 4 เบอร์ 5-6 นะฮะไม่ถึง 3-4 3-4 มันออกไป มันเป็นงานจีนนะคันงานจีน 7 ฟุตนะฮะสายเบอร์ 9 เป็น sinking ฮะ fast sinking ด้วยนะฮะก็อย่างที่ผมคิดไว้ว่าน้ำมันไหลแรง ไหลแรงไหลเร็วก็อยากจะให้สายมันจมเร็วเพราะว่าเมื่อวานก็มาตกเป็นUL แล้วเรารู้ว่าปลากระสูบนั้นมันกินติดพื้นเนาะแต่วันนี้ก็ไม่เจอตัวนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหยื่อเรายังไม่ดีพอหรือเปล่าแต่อย่างน้อยก็ ทำให้เราได้มีกำลังใจครับทำให้ผมได้มีกำลังใจในการทำเหยื่อนะทำเหยื่อที่ผมทำเองเนาะก็มีกำลังใจในการทำเหยื่อแล้วก็ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับการทำเหยื่อของเราเองว่าเฮ้ยมันกินนะมันใช้ได้อยู่นะอะไรเงี้ยเป็นการ confirm เหยื่อตัวเองเนาะก็มีกำลังใจในการทำเหยื่อมากขึ้นนะครับผมก็เอางาน fly fishing ให้ นานะFC ที่เป็น fly fishing นะครับเอามาให้ชมกันถึงตัวจะน้อยหน่อยแต่ก็รอดแห้วครับวันนี้ครับก็สุดท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ขาวหัวแดงนี่ขาวหัวแดงในตำนาน <laughs>